สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มือที่มาพอกับพวกเฮาสามสาว แห่งเมืองเกินร้อยจ้า ผู้จัดการยุนะคะคนสวย
เซลล์ฝ่ายคนสวยเหมือนกันค่ะ ใช่จ้า
มื้อนี้เนาะจากกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเฮาเนาะจ้าสาขาร้อยเอ็ดมามากับเดือนเมษาพ้อกันกับอากาศที่ฮ้อนฮ้อนกับโปรโมชั่นที่
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนคักขนาดฮ้อนจัดจัดเลยค่ะ
กับโปรโมชั่นดาว
สี่บาท
สี่
ยังบ่พอจ้าโปรโมชั่นฮ้อนแห้งสี่บาทของเฮายังมีส่วนลดสุดๆอยู่ที่หนึ่งแสนบาท
พร้อมกับขับฟรีเก้าสิบมือ
มื้อนี้เฮาจะพาเบิงรถงามๆที่มีหลายแบบหลายยี่ห้อผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันบาท
ห้าพัน
เดี๋ยวเฮาไปเบิงรถว่ามันจะมีคันใดสแนนเนาะค่ะเนาะกับโปรโมชั่น เดี๋ยวไปชมรถกันเลยจ้า กับอากาศที่ฮ้อนๆเฮามาพอกันกับรถกระบะตอนเดียวเฮาค่ะ มีหลายแบบหลายอย่างให้ลูกค้าเลือกบ่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวใส่คอกให้เฮาก็เฮ็ดให้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย หรือคุณลูกค้ามักแบบติดตู้ทึบ เฮาก็มีพร้อมให้หรือจะมักแบบใส่ล้อบรรทุกเสริมเพลาลอยเฮาก็มีให้ค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นที่ฮ้อนคืออากาศฮ้อนๆนี่คือส่วนลดทันทีหนึ่งแสนบาทจ้ายังบ่พอสำหรับตอนเดียวอยู่มีให้ขับฟรีอีกเก้าสิบมื้อแล้วก็แถมประกันภัยบ่ว่าสิเป็นชั้นสองหรือชั้นหนึ่งค่ะ
รถเก๋งเฮากับมีบ่ว่าจะเป็น Toyota เอ็ม จี Mitsu Honda Mazda เด้อจ้ามีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เฮาเลือก มักแบบธรรมดา หรือมักแบบแต่งแบบคันนี้ บอกน้องทรายได้เด้อจ้าเดี๋ยวน้องทรายจัดให้เด้อจ้ารถเก๋งราคาบ่แพงเด้อจ้าราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามแสนกว่าบาทเด้อจ้าหรือผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทจ้า มากับส่วนลด ถึง หนึ่งแสน บาทจ้าขับฟรีอีกเก้าสิบมือจ้า
ส่วนกระบะเด้อค่ะเขาก็มีให้เลือกนะคะว่าจะเป็นตัวเตี้ยโตสูงโตโยต้าอีซูซุนะคะ standard แบบนี้ หรือจะเป็นแบบแต่งแบบนี้เขาก็มีให้เลือกเด้อจ้าล้อแม็กพร้อมค้ำท้ายเขาติดตั้งให้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ออกรถกับเฮาวันนี้นะคะเอกสารหน่อยออกง่ายค่ะ อาชีพออกได้ทุกอาชีพค่ะบ่ยุ่งยากค่ะ ไฟแนนซ์จัดง่ายผ่านไวภายในหนึ่งมื้อเด้อค่ะส่งฟรีทั่วประเทศเด้อค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่งภาษีพรบแถมให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มจุกๆไปเลยค่ะ พร้อมดูแลให้หลังการขายอีกหนึ่งปีเต็มค่ะ รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีก่อนจะส่งมอบรถให้ลูกค้าเขาเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ให้ลูกค้าแบบจัดเต็มเลยนะคะ
สุดท้ายนี่เนาะจ้าเนาะก็อย่าลืมขอฝากเพจกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดเฮาเนาะค่ะนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากได้รถบ่ว่าจะเป็นรถเก๋งตู้ทึบ หรือว่าตอนเดียวพร้อม คอก สนใจทัก inbox หาเฮาทางเพจ หรือว่าจะโทรเบอร์เฮามีถิ่มไว้ให้ด้านล่างเนาะค่ะเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์
คราวหน้าจะมีรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามกันนะจ้า
เฮาสามสาวเมืองเกินร้อยขอโตลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า